ลักทรัพย์ ร้านสามเหลี่ยมก็มีความจำเป็นในการใช้จ่ายในครอบครัวสบโอกาสก็กระทำผิดแล้วเหยื่ออยู่ก็เข้าไปชิงทรัพย์นะครับโดยใช้อาวุธมีด
เยอะ
อาวุธมีดที่ ได้ตัวไหนไปได้ เราได้พวกพาสปอร์ตต่างๆ
เอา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 ใส่ชิ้นตัว
จริงๆมันต้องออกมาด้วยกันไง
พาสปอร์ต Anything else?
อาวุธที่ใช้อะคะ
อาวุธที่ใช้ใช้มีดมีดเล่มนี้
คัตเตอร์ด้วยไหมคะ
มีอาวุธอย่างอื่นหยิบฉวยเลยได้มาก็เอาจากบ้านมา
แล้วเวลาลงมือส่วนใหญ่ใช้เวลาเป็นเวลาไหนอะคะกลางวันหรือกลาง
ที่ลักทรัพย์ในร้านขอนแก่น สามเหลี่ยมคาแคร์เนี่ยเป็น
เงินเขาไปทำอะไร
ก็เขา
ไปใช้ทำงาน
เขาบอกว่า
มี เจ้าบ้านพ่อแม่เช่าบ้าน
เออก็เรื่องค่าเช่าบ้านเล็กๆเล็กๆน้อย
ๆเขาให้พ่อให้แม่ ใจใช้ใจครอบครัว
ๆแล้วก็ตอบว่าไปให้ใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ ทำไมถึงถึงส่วนใหญ่เป็น เป้าหมายเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่
นะ
นี่
ขนาดซูเปอร์แมนเตือนนี่เป็นทาง
ตุ้ยตุ้ย
ครับ
พี่สมชายบอกมันมีแต่ลูกกำลังหาแม่มันอยู่
ลมพ่อเรียกโอ้เป็นพ่อนี่
ลมพ่อเรียกลม